ต้ตกูขาทุนเหลือเหลือตเอาตรงอบรมก่อนอบรมก่อนนี่นีเบิ้งเบิ้งนี่สองอันท่านี้นี่เออเขาคลอดซะแล้วเขาเบิ้งเบิ้งแบบเหลือต่ล่ำกอกซอกไปแย่แล้วแย่แล้วนายจ้างมาดูแลนายจ้างมาดูแล Một tàu sữa tàu sữa tàu sữa ghênh bác ghênh bác cái bác bia ô, bực bác ghênh bác nè, bác nè nói nè nón ô, kinh nèo kinh nèo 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 จังได้จังววะกูยายตาเปค้นสั่งหัวกับสั่งอ้าวไปหายายพนกับยายต่อยแม่แนมุสันผัวกับอ้าวกับลูกตึงตังมาฮอดพอดีแล้วมาพอเรื่อยเฮ็ดขากพอดีเออเอาไปซองอหไรรอบแรกเนี่ยีถุงใช้บางขามันเป็นอะไรขาใครแน่ละรเตย เต็มที่แต่ว่ามันแห้งบ่ทันเศร้าเจ็บอืเพราะว่าเส้นเอ็นมันบวมเส้นเอ็นมันมันโดนกระแทกแล้วมันบวม,อ,มอายเุเฮาหลายก็บ่เศร้าง่ายแล้วเอ้ยเอ้็จะบ่ได้อยู่เสกเสือเสกตับจิ้งใหญ่หลังมันไม่ค่อยพูดตับหรอกนี่แต่หมูโอ้ยสุดยอดเลย,นะยเลยนาะ มีต่ผูกาดความสูงยิ่งก้าวไปใหญ่ไม่ใหญ่ก็เบื่อกลนองใาไมนีความสุงไปหาใส่จีบไปหาใส่ไม่ซื่อใสกับบ่มีเแอบกุ้กับบ่มือหาสูแมเจ้าพุออตจแมกูกับ่มไปบ่ไป้ะ ทิ่จับมาแม่โซกับุ่คคนเนี่ยเอ่โอ้คือการแล้วะที่แแบบค่ะแบบแน่ป้าคุณแม่แบบธรรมดาเลยแบบมาคักเลยเออแบบกูบ้างก็ค่ะแบบนี่คุณผู้เนยลากไปเบิ่งสวนกูเบิดอยู่คันลากไปเบิ่งสวนกูเบิดสิบวยจากเมื่อป้าจงป้ายบนจัด สุกสันมาอยู่สุกสันสุกสันออกไปสร้างสวนมันอยู่อีกตะบกติดแวอ่ออืม